บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายภูมิพัฒน์ ปิยคณาเศรษฐ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน สำเร็จ ปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi hotu sotthi me hotu sabbadā. บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะ สัพพปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะ สัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสเขนาสถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัจจาอาทะโขจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวานาเอตทะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสเขนาสถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆายะ ภิกขุสังฆัญจยานุนามยาปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามอุปสัมมิตวาภควโตสันติเกปเจกาทาทาถาภาเสยามติและโขตาเทวตาเสยถาปินามภารวาปุริโสสวิชิตังวาพหังปาสาเลยปสาลิตังวาพหังสามิเชยะเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมัยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมัยาคติตาเยวะอปริช อปราชิตสังคันติและโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุรัสสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทาริยานิลคติปันทิตาติ บทที่ห้า อุ้ยใช่ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหาจามะเมชา เตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยเกจิพุทธาสารนังคตาเสนะเตคมิ เสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปุเรปุเรสันติติอะโขภควาภิกขุอมันเตเสเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหโสอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิปลามาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิมยหาตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังอิปลามาเยวาเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิมหาอิตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามากะเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานิสกโล กะโลถาภาสิสามิติเอวาพันติ เตติโขเตภิกขุภาวะโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวตะ สิโลกะมนุษย์กัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสลีนาอโรมหังสาสัมพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนาวิลาพิโยปัจจสเตยตวาวาเนกาปิละวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาตปปมะกรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอาทาสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานาทัส อมนุสานาทัส สานะมัทธสุงอปเกนันตมัทธคงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสัพพังอภิยายาวาคิตวานาจักขุมาตโตมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตโวหังกิจยิสามิคีระหิอนุปุพโสสตสหสาวยขาภูมากปีละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทัสหสาเหมาวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสหสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเงสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพีโลราชคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิยโยนัสตสหัสสังยขานังปยริปุ ปายิรูปัสสติกุมพิโลราชคาหิเกียวโกโสปะขาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตารัตโถปัสสติขันธภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสภาโวธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณลุนโหตปะปะปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสภาโวธนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสสเตนาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวธนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานา โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชา โกเวโรตปาสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานางปุริมัททิสังทัตตลัตโถทกีเนนาวิรุณหโกปชีเวนะวิรูปโขโกเวโรอุตทังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุรุทิสาทัทธลามานาอาทักสุวเนกปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสถามายากุเถนทุเวเถนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจักกินนวันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะขันทโพนาโลราชาชโนสโพอาคูปจจสิโขเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนขันธภาสหราชูพีโมทมานาภิกามุภิกขุนางสามิติงวานางอาถาคุณาภาษานาคาเวสหละเวสาลาสหตัญชกากัมพัสสรา กัมพาลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติพียามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักโขเวหายสาเตวดามนาปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังยาหยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมามากาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามากังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะวสมุทังอสุราสิตาภัตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัจฉามหาพิสมาอสุราธานาเวคณาสาเวปติติสุจิติจาปหาราโชนะมูจีสหะสตัญจะภาลิปุตตานังสพเพเวโรจนานากาสันนหิตวะภาลิงเทนังลาหุพัทธมุปาขมุสมโยธานีพันทันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวปถาวีจะเตโชวายาวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวจุจะเทวาสหาลีจะอัจสมาจะทุเวยมาจันทสุปฏิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปฏิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาขตานิปุรกิตาวาอาคูมันทวาลาหากาวสุนังวัสโลเสโทสโกปะขาปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาลามขีสิขาเลวาอาทิทคาจาโรชาจาอุมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจาอาจุตตาจาอเนชกาสุเรระยุรุจิลาอาคูอปอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสุตตมาสิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยโจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางสักกาสุกากาลุมหาอาลุนา อาคูเวคณสาสหาโอทาตาคายหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหาราคาชาสมิสกาจายสัสสิโนท่านายังอาคาปัจจุนโนโททิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังเขมิยาตุสิตายามังกันทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมะลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนามันวานเยนาอาคัจฉุงเยจันเยสติหะ เยจันเยสติสาสหะปวุฒาชาติมัคขีลังโอคาตินานานาสวังทักเขโมคาตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมาโลติโสจากโสปะคาสมิติงวานังสหสภามะโลกานังมหาภามาพิติทาติ อุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสลาอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสัจจมนาโตอาคาปหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามีปัสสะกันหัสสะมันยิยังเอถาคันหัตถาพันธถาลาเคนะพันธามาถุโวจอันตาปริวาเลทะมาโวมุจิถาโกจีนังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสายิปานินาตาลามหาจาสุลังสาลังกัตตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคทานายันโต ทานายันโตชวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสัพพุโทอาสยังวเสตัญจะสภาภิยายาวากิตวานัจจคุมาตโตมรยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนางมีตลาเกหิปากามุงเนสังโลมันปีอาชายุงสัพเพวิเจสังคามาพยติตยสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปลาเมสุลาสุธิพามาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสุภามะชัยยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะขคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนาเมรุราชพลนราชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวารุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินา คกุละคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุลงสุกาละภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวาลุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณณสุทธินาลดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธารณีสารตินสถาชยชยมังกลาศลัญญาภวะเคชยชยวลุวลุณยักเขชยชยลักขเสสุรพุชเตชา ชยชยพัมเมนทัคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมา <coughs> ลวิ อินโทจะเวนะเตยโย จักุโว จักุโล วะรุโณ จะ อัคคิวาโย จะ ปาชุณโห กุมาโร ธตรัฏฐโก อัฏฐะระสะ มหาเทวา สิทธิตาปัสสาทะอาทะโย อิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะราโม ภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุ โหนตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยะตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถา อินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราลาชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสภามคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุทยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพาพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังประพามจาริสุปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขีนาปทักขีนานิกตวานะลภัตตเถปทักขีเน เตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติพีสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงทะเนอธิคาตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพะ ทาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสตุวัสสัง วัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตยุถาละหัง บทที่เจ็ดบทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเน อานากะปินทิกัสสะอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสี ภิกขโวติภัทันเตติโขภิภควะโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตา วสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธนติอภิสัมเมนติอภิสัมพุทนิตวาอภิสัมเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติ อุตตานิกาโลนติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธนติอภิสมเมนติอภิสัมพุทธนิตาวาอภิสมเมตาวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติพิววิภาชติอุตานิกาโลติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธนติอภิสัมเมนติอภิสัมพุทธนิตาวาอภิสเมนตาวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกาโลนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทาติตัมปะหีนันตังอัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธานุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาปกันโช ตัง กิจจกิจจมาตัป ปังโก ชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้าบทสวดธรรมสัง สังเวขปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมี ไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพสัพเพธัมมาอนัตตาสัตว์สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวัตสังมายามาลิปตัพพังอันเรา จะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานัง เมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคะลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาทะอุปาทวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุตนันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้า เข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามาลันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุจะมาลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายเตตะเถวะหังมาลิส ลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบบทสวดเมตตายังกินจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสัพสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคาตาธิกายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนาคตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามิตะ สามตินางสามิชันตุโว บทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ ยะอิติภควา บทที่สอง ปัตติทานะคาถายาเทวตาสติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลปะตะหิงตะหิงตาตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมนานาวกะจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัพพวาสังเสทาชาตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปชิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกาโลตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะเจง จาหิตายะจาอัมเหลักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสโตปวุต วุฒิภาวายะสัตตานังสามิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตาละชังนิจจ นิจังลักขติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา บทที่สิบสามเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาภายปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปินานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทารังคทาตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุขัจจตุเทวตาคตาบทที่สี่สุมงสุมังคละคนสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง บทที่สิบห้า สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนะจะยังพลังอรหันตานาจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนะจะยังพลังอรหันตานาจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนะจะยังพลังอรหันตานาจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนะจะยังพลังอรหันตานาจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจนะจะยังพลังอรหันตานาจะเตเชนะละขังปทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายอยู่ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อลูเดชได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
สาธุ